คาแรคเตอร์ของเราตรงกับคนดังคนไหน ไปทำแบบทดสอบบุคลิกภาพ 16 แบบกับ 16 personalities ตอบอย่างรวดเร็วไม่ลังเลใจ 5 นาทีก็จะเสร็จแล้ว เราก็จะได้ผลแบบทดสอบบุคลิกภาพที่ช่วยให้เราเข้าใจตัวเอง เอาไปปรับใช้กับความสัมพันธ์การงานและการใช้ชีวิตอื่น ๆ ได้ ลิงก์ทำแบบทดสอบฟรีมีอยู่ใต้คลิปแล้ว เราไปดูกันดีกว่าว่าบุคลิกภาพทั้ง 16 แบบมีอะไรกันบ้าง กลุ่มแรก คาแรคเตอร์แบบนักวิเคราะห์ Analyst ก็จะมีบุคลิกภาพแบบนักออกแบบที่จินตนาการสูงเป็นนักคิดกลยุทธ์ แบบนักตรรกะ ชอบคิดนวัตกรรมที่มีความกระหายใฝ่รู้อย่างไม่มีวันสิ้นสุด แบบผู้บัญชาการกล้าหาญเป็นผู้นำที่เด็ดเดี่ยวมีจินตนาการ และแบบนักโต้วาทีฉลาดเป็นนักคิดช่างสงสัย กลุ่มคนดังนักคิดผู้มีอิทธิพลที่มีบุคลิกภาพแบบนักวิเคราะห์ก็จะมีมิเชลโอบามาอดีตสตรีหมายเลขหนึ่งของอเมริกา อีลอน มัสก์ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ บิล เกต รวมถึงคาแรคเตอร์ในหนังอย่าง Doctor Strange กับโจ๊กเกอร์ด้วย กลุ่มที่2 คาแรคเตอร์แบบนักการทูต Diplomat ก็จะมีบุคลิกภาพแบบผู้แนะนำ ลึกลับแต่มักสร้างแรงบันดาลใจ แบบผู้ไกล่เกลี่ย ใจดีเห็นใจผู้อื่น กระตือรือร้นที่จะช่วยเหลือ แบบตัวเอกมีเสน่ห์ เป็นผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจจับใจผู้ฟัง และแบบนักรณรงค์ กระตือรือร้นมีความคิดสร้างสรรค์มนุษยสัมพันธ์ดี คนดังที่มีคาแรคเตอร์สไตล์นักการทูต 4 แบบนี้คือ RM แห่งวง BTS อดีตประธานาธิบดีอเมริกาบารักโอบามา นักร้องอย่าง Lady Gaga และคาแรคเตอร์อย่าง Spider-Man และคนที่แสดงเป็น Iron Man Robert Downey Jr. กลุ่มต่อไปคาแรคเตอร์แบบผู้อ่อนโยน หรือในเว็บเขาเรียกว่าผู้เฝ้ายาม บุคลิกภาพ 4 แบบจะมีแบบนักคำนวณอยู่กับความเป็นจริง ชอบแสวงหาข้อเท็จจริง แบบผู้ตั้งรับมีความละเอียดอ่อน พร้อมปกป้องคนที่รัก แบบผู้บริหารโดดเด่นเรื่องการบริหารเรื่องต่างๆ หรือเรื่องคน แบบผู้ให้คำปรึกษา ห่วงใยผู้อื่น มีมนุษยสัมพันธ์และเป็นที่รักของผู้คนชอบช่วยเหลือผู้อื่น เหล่าคนดังที่มีคาแรคเตอร์แบบ Sentinel ผู้เฝ้ายามหรือผู้อ่อนโยนเนี่ย ก็มี Queen Elizabeth ที่ 2 กัปตันอเมริกา Hermione ซึ่งเป็น 2 อันนี้เป็นคาแรคเตอร์หนัง แล้วก็นักร้องอย่าง Taylor Swift กลุ่มสุดท้ายคาแรคเตอร์แบบนักสำรวจ Explorers ประกอบด้วยบุคลิกภาพแบบผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะ มักเป็นนักทดลองอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง เชี่ยวชาญการใช้เครื่องมือทุกชนิด แบบนักผจญภัย มีความยืดหยุ่น เป็นศิลปินทรงเสน่ห์ แบบผู้ประกอบการกระฉับกระเฉงเข้าใจผู้อื่น แบบผู้มอบความบันเทิง ใช้สัญชาตญาณกระฉับกระเฉง และกระตือรือร้น คนดังที่มีสไตล์นักสำรวจก็มีไมเคิลจอร์แดน นักบาสเกตบอล นักร้องวง BTS จงกุก คาแรคเตอร์อย่างกัปตันมาร์เวล และศิลปินที่เป็นไอคอนแห่งยุคอย่างไมเคิลแจ็กสันและมาดอนน่า คำถามในแบบทดสอบบุคลิกภาพทั้ง 16 แบบก็จะมาจากทฤษฎีที่วัด 4 อย่างก็คือ mind ความคิดจิตใจว่าเราเป็นคน introvert เก็บตัวหรือว่า extrovert เปิดเผย energy ของเราว่าพลังงานของเราเป็นแบบ intuitive เชื่อตามสัญชาตญาณอารมณ์ หรือ observant ก็คือต้องเห็นข้อเท็จจริง หรือ nature ธรรมชาติการใช้ความคิดของเราว่าเชื่อตรรกะ thinking หรือเชื่อ feeling อารมณ์ความรู้สึก รวมทั้งการจัดการกับข้อมูลหรือสิ่งต่างๆ รอบตัวเราว่าเราใช้แบบ judging วางแผน หรือ prospecting ปล่อยไปตาม flow แก้ปัญหาเฉพาะหน้า บุคลิกภาพทั้ง 16 แบบจะมีโค้ดภาษาอังกฤษเป็นตัวอักษร 4 ตัว ในตัวแรกเนี่ยจะเป็น I หรือ E คือถ้าได้ introvert ก็คือจะมักเป็นผู้ฟังชอบมีเวลาส่วนตัวอยู่ในที่สงบต้องการใช้เวลาความคิด ถ้าได้ E ก็อาจจะเป็นคนที่เปิดเผย กล้าแสดงออกชอบเข้าสังคม ส่วนตัวอักษรตัวที่ 2 จะเป็น N หรือไม่ก็ S ถ้า N จะหมายถึง intuitive คือสัญชาตญาณรวมถึงการมองเห็นภาพกว้าง vision มีวิสัยทัศน์มองเห็นอนาคต ส่วน S จะเป็นคนที่ practical ชอบมองข้อเท็จจริง คือจับต้องได้ ลงรายละเอียด ส่วนรหัสภาษาอังกฤษตัวที่ 3 ก็จะมี T หรือไม่ก็ F ถ้าเป็น T ก็คือจะเน้นการใช้ความคิดตรรกะเรียบเรียงความคิด ส่วน F นี่จะเน้นความรู้สึกอารมณ์ แล้วก็เน้นการตัดสินใจที่อยู่บนพื้นฐานของประโยชน์ทุกฝ่าย ส่วนตัวอักษรตัวที่ 4 จะเป็นตัว J หรือไม่อย่างนั้นก็จะเป็นตัว P J judging เนี่ยจะเป็นคนที่มุ่งมั่นชอบวางแผนล่วงหน้า แล้วก็ให้ความสำคัญกับหน้าที่ความรับผิดชอบ ส่วน P prospecting เนี่ยจะมีความยืดหยุ่นกว่า แล้วก็ชอบไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เร็ว และนี่ก็คือบุคลิกภาพทั้ง 16 แบบ ถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปลงมือทำกันเลย ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป ขอให้สนุกนะ